ทำการใช้สมบัติการแจกแจงก่อนนะครับ ได้ 2x ลบ 2 ได้ 5 ลบกับ 5x โอเคเนาะ ไปดูต่อนะครับ ข้อ 7 ข้อ 7 ในข้อ 7 เนี่ยก็ยัง คงมีตัวแปร2ข้างเนาะนะครับแต่ว่ารอบนี้ จะเห็นว่า2ข้างอยู่รูปของวงเล็บนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานแรกๆเนาะทำการใช้สมบัติการแจกแจงก่อนนะครับ แจกเข้าไป ได้ 2x ลบ 2 ฝั่งขวาครับ แจกเข้าไป ได้ 5 ลบกับ 5x จากนั้นครับพยายามยึดหลักว่าตอนนี้เนี่ย ระหว่าง 2x กับลบ 5x ใครเยอะกว่ากัน พยายามยึดตัวเยอะไว้ก่อน จะเห็นว่าระหว่าง 2x กับลบ 5 เนาะเลข 2 กับเลขลบ 5 เลข 2 เยอะกว่า เพราะฉะนั้นครับทำการย้าย ลบ 5 นะ ข้อนี้ครูจะลองเขียนแบบสั้นๆ ลองนึกตามครูนะครับรอบนี้ครูเขียนแบบสั้นๆเนาะ ตอนนี้ครูต้องการย้ายลบ 5x ก้อนสีเทาเนี่ยไปอีกด้านหนึ่ง ตอนนี้เครื่องหมายการดำเนินการหลักของเราคือลบ5ลบ 5x ถ้าย้ายข้างครับต้องใช้กระบวนการตรงข้ามกับลบเป็นบวก 5x จากนั้นครับทำการยุบ2ก้อนนี้ครับ 2x กับ 5x ได้ 7x ลบ 2 เพราะว่า2บวก5ได้7เนาะ ทีนี้ ต่อมาครับ ต้องการย้ายลบ2ไปด้านนี้ด้านขวา กระบวนการตรงข้ามกับลบคือบวก นะครับ ถ้าย้ายไปก็ต้องเป็นบวก2ใกล้จบแล้วสุดท้ายนะครับเราต้องการโฟกัสที่ x ใช่ไหม เลข7มันเกินอยู่ แต่เลข7เนี่ยมันกระทำกับ x ภายใต้การคูณ ถ้าเลข7คูณกับ x อยู่เพราะฉะนั้นกระบวนการตรงข้ามของการคูณคือการหาร เอา7ไปหารนะครับ x เท่ากับ7หาร7 7หาร7เนี่ยมีค่าเป็น1แปลว่าข้อนี้ครับ x เดียวจะมีค่าเป็น1 เห็นไหมคือหลายๆครั้งเนี่ยเราสามารถย่นขั้นตอนการใช้กระบวนการย้อนกลับนะครับแต่อย่าลืมนะว่าพื้นฐานของการทำโจทย์แบบนี้เราใช้กระบวนการย้อนกลับเป็นหลัก เพียงแต่ว่าเราเป็นการย่นขั้นตอน ไม่ต้องคอยเขียนบวกทั้งสองข้างลบทั้งสองข้างหรือหารทั้งสองข้างแต่ว่าเราใช้ความรู้ที่ว่ามันใช้ความรู้แบบนั้นแหละ แค่ลดขั้นตอนเฉยๆนะครับ โอเคเนาะข้อที่8ก็จะคล้ายๆกันนะครับงานแรกมีวงเล็บใช่ไหม ถ้ามีวงเล็บปุ๊บขั้นแรกกระจายก่อนลบ3คูณ 3x ครับได้ลบ 9x ลบ3คูณลบ5ครับ บวก15ฝั่งขวาครับกระจาย4เข้าไปครับ4คูณ7ได้28 4คูณลบ x ได้ลบ 4x จากนั้นนะครับพยายามชั่งน้ำหนักก่อนว่าระหว่างลบ9กับลบ4เนี่ย ใครเป็นตัวเยอะกว่า ก็คือลบ4ใช่ไหม ลบ4เยอะกว่าเนาะ ถ้าลบ4เยอะกว่าควรย้ายตัวที่น้อยกว่า ไปอีกด้านข้างหนึ่งนะครับไปอีกข้างหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่า 9x มันติด operation คือลบใช่ไหมครับถ้าย้ายข้างไป นะมันก็ต้องกลายเป็นกระบวนการตรงข้ามลบคือบวก15เท่ากับ28ลบ 4x บวก 9x ลบ 4x บวก 9x ก็คือลบ4บวก9ได้5หรือก็คือ 5x เป็นบวกนะ เราต้องการแค่ x เดียวใช่ไหมครับ ตอนนี้28ไม่ต้องการ ย้ายข้างครับ28เนี่ยมันมี operation กระทำกับ 5x โดยเครื่องหมายบวกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า28ย้ายข้างมาก็ต้องเป็นกระบวนการตรงข้ามกับ บวก28คือลบ28 15ครับลบ28จะเหลือแค่ลบ13สุดท้ายแล้วครับต้องการแค่ x ใช่ไหม5กระทำกับ x อยู่ภายใต้การคูณนะครับย้ายมาอีกข้างหนึ่งใช้เครื่องหมายตรงข้ามครับตรงข้ามคูณคือหารลบ13ส่วน5เท่ากับ x เพราะฉะนั้นครับข้อนี้ตอบลบ13ส่วน5 สังเกตนะครับว่าทุกบรรทัดเนี่ยที่ครูกำลังพูดถึงเนี่ยครูจะพยายามใช้คำว่า เครื่องหมายตรงข้ามกระบวนการตรงข้ามคืออะไรนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าครูจะไม่เขียนขั้นตอนชัดว่าบวกเข้า2ข้างลบออก2ข้างหรือหารทั้ง2ข้างความจริงแล้วมันมีพื้นฐานมาจากกระบวนการแบบนั้นหมดเลย นะครับเพียงแต่ว่าครูเริ่ม ละขั้นตอนบางขั้นไว้นะครับเพื่อในการเซฟเวลาหรือเวลาทำโจทย์จริงๆเนี่ยจะได้เร็วขึ้น นะครับ ทวนนะครับถ้านักเรียนมีลบกระบวนการตรงข้ามคือ บวกเห็นไหม ถ้านักเรียนมีบวกอยู่ ย้ายข้างครับกระบวนการตรงข้ามคือลบ ถ้านักเรียนมีคูณอยู่ ย้ายข้างครับกระบวนการตรงข้ามคือ หาร นะครับ จะได้ว่า x เท่ากับลบ13ส่วน5ครับ